สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา 17:50 นะคะ ตอนนี้ เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดมาแล้วนะคะ ดวงจันทร์กำลัง ลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศมื้อค่ำนะคะ ตอนเย็นๆนะ อันนี้คือดวงจันทร์นะคะ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์กำลังแผ่รังสีเหมือนกันนะคะ เวลา ขณะนี้ไม่ วันนี้กี่ค่ำเนาะ ดวงจันทร์ยังไม่เต็มดวงน่าจะ วัน10ประมาณ14ค่ำหรือ15ค่ำนี่ อันไงก็ดูตามปฏิทินนะคะ ไวๆก็ไม่ได้สันทัดเนาะ เพียงแต่เก็บแค่บรรยากาศให้ชมนะคะ ว่าตอนนี้ เวลาจะ18 นาฬิกาแล้วนะคะ ก็ รับชมท้องนายามเย็นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มืดแล้วค่ะ เวลาเปลี่ยนนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ข้าวก็ล้มนะคะ ฝนมาข้าวก็ล้มนะคะ อาจจะมองไกลๆนะคะ ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ ข้าวล้มนะคะ ต้นสะเดาก็ยัง ยืนตระหง่านอยู่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ ยามเย็นค่ะ ยามเย็น รับชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ